ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
ที่แปลงข้าวบ้านหัวนาท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวบุญจัดสร้างเจดีย์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนายศิวัฒน์ฟูบินนายอำเภอหล่มสักกล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมในพิธีและประกอบพิธีขอขมาแม่พระโพธิ์ศพพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวพิธีแหกนาร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวนาไทย นายอำเภอหล่มสักนายศิวัฒน์ฟูบินกล่าวว่าโครงการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวบุญเพื่อจัดสร้างเจดีย์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเป็นการสืบสานพิธีบุญคุณลานสู่ขวัญข้าวที่เกิดจากความศรัทธาและความสามัคคีของชาวบ้านวัดและส่วนราชการในอำเภอหล่มสักที่ร่วมกันจัดโครงการเพื่อเป็นการสืบสานบุญคูณลานสู่ขวัญหรือบุญดินยี่ซึ่งเป็นพิธีเรียกขวัญหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อขอขมาและบูชาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาเป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิตท้องถิ่นอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักโดยการลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้มีนายสุรสิทธิ์เมืองลีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่และนายวัชพงษ์อารีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิบุญร่วมบริจาคซื้อข้าวจำนวนห้าไร่เพื่อนำไปจัดสร้างเจดีย์ข้าวทั้งนี้อำเภอหล่มสักได้กำหนดจัดงานบุญเจดีย์ข้าวและขอบริจาคข้าวเหนียวจากประชาชนในเขตพื้นที่ของอำเภอหล่มสักเพื่อนำไปสร้างเจดีย์ทรงระฆังคว่ำมีฐานแปดเมตรและมีปราสาทล้อมรอบซึ่งต้องใช้ข้าวในการสร้างเจดีย์ประมาณห้าตันอำเภอหล่มสักได้ประสานขอบริจาคข้าวจากผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมบริจาคข้าวประมาณสามตันและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนำข้าวเปลือกมาบริจาคเพิ่มเติมเพื่อให้เจดีย์มีความสวยงามโดยกำหนดจัดงานเฉลิมฉลองทำขวัญข้าวระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดโคสาบ้านท่าช้างหมู่ที่สองตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์และหลังจากนั้นจะจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมเป็นการเชื่อมโยงวิถีชีวิตชุมชนวิถีชีวิตชาวนาสู่การท่องเที่ยวชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างรายได้แก่ชุมชนและเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำข้าวเปลือกนั้นไปแปรรูปเป็นข้าวสารเพื่อนำรายได้ไปสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหล่มสักต่อไป